สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบเป็นบ้าน Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงไก่ใส่ใบชะพูนะคะ พี่น้องก็สิบ่มีแต่ใบชะพูอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีใบหอมด้วยค่ะ พี่น้องนะคะ ส่วนไก่นี่ค่ะ เป็นสะโพกไก่ค่ะ พี่น้องเย่าสับชิ้นใหญ่เลยค่ะ พี่น้องนะคะมื้อนี้ค่ะ ก็จะมีดอกแคนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มะเขือพวงค่ะ อันนี้ก็คือพริกแกงค่ะ พี่น้องที่เย่าโขลกก็จะมีตะไคร้นะคะ หอมแดงค่ะ กระเทียมสองกีบนะคะพริกสดกับพริกแห้งค่ะ พี่น้องใส่ร่วมกันเหมือนเป็นหยังคือใส่ร่วมเพราะว่าพริกสดมันหน่อยนะคะเยาก็เลยใส่พริกแห้งลงไปนำค่ะ อันนี้ใบชะพูมันหล่นลงไปนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเรามาคั่วพริกให้หอมเหมือนเดิมเลยค่ะ อาหารอีสานสไตล์เย้าค่ะ พี่น้องต้องคั่วพริกก่อนค่ะนะคะ เพื่อให้มันหอมค่ะ เวลาเราสดน้ำนะคะ พี่น้องมันจะหอมอร่อย แล้วก็จะบ่มีความคาวนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเย้าปิดกระจกก่อน นี่ค่ะคั่วไปเรื่อยๆ เติมน้ำสักหน่อยนึงค่ะนะคะ เพื่อบ่ให้มันไหม้กระทะนะคะ ถ้าอยู่บ้านเฮานี่บ่ต้องเติมก็บ่เป็นหยังค่ะ พี่น้องคั่วให้มันหอมให้มันจามฟิตๆมันค่อยสิแซ่บค่ะ พี่น้อง หลังจากนั้นเติมน้ำลงนิดนึงค่ะ นี่แหละค่ะ <coughs> ของแซ่บอยู่หม่องนี้เลยค่ะ ให้มันแห้มจะสีคือเหย้าเห็ดนี่ค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ไก่ลงไปรวนค่ะ พี่น้องสิว่าวนเวียนดูอยู่กับเมนูอยู่สินะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันกินเบิดซุอย่างแล้วพี่น้องนะคะ อีหยังว่าเคยเฮ็ดเคยกินเคยแซ่บก็เฮ็ดเบิดล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แต่เราก็ต้องกินข้าวทุกมื้อนะคะ มันก็เลยสิวนเวียนมาแบบนี้ค่ะ แต่ว่าขอบอกว่าผักหรือว่าอีหยังสิสิบ่ซ้ำกันนะคะ พี่น้องอย่างคลิปก่อนๆถ้าเฮ็ดเป็นเมนูอ่อมเมนูหยังสิก็สิมีผักอีกผักแบบนึงนะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงค่ะ พี่น้องนะคะ ให้เบิ่งคือเก่าสไตล์เก่าเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะคะพี่น้องนะคะ ก็คือคลิปกินเหย้านี่แหละค่ะพี่น้องกินแต่ตำบักหุ่งนะคะ พี่น้องก็สิว่าคือสิกินแต่ตำบักหุ่งแท้บ่เบื่อบ่นะคะบ่เบื่อเด้พี่น้องตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นนี่เหย้ากินแซ่บกว่าลาบเนื้อพุ่นเลยค่ะพี่น้องนะคะให้กินลาบเนื้อกินหยังสิเหย้ากินได้บ่หลายมันอิ่มเร็วค่ะ ตอนแรกว่าสิแกงเป็นแกงกะทินะคะ แกงปลาดุกใบชะพูอหย่างสินะคะ พี่น้องแกงเผ็ดนะคะ แต่คิดไปคิดมา <coughs> กินแต่กะทิหลายก็สิอ้วนนะคะพี่น้องก็เลยงด เอาละค่ะ พอไก่เริ่มสะดุ้งไฟแล้วค่ะ พี่น้องบ่ทันได้สุกดีนะคะนะคะ เอาแค่ไม่ให้มีสีแดงๆค่ะ จากนั้นเติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำให้ท่วมเลย เพราะว่าวันนี้เราทำเป็นแกงใส่ผักนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะรอให้น้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ เอาละค่ะ พี่น้องพอน้ำเริ่มเดือดค่ะนะคะ ช้อนฟองออกสักหน่อยนึงค่ะ เป็นฟองพวกไขมันไก่ค่ะ พี่น้องนะคะ เอาออกแน่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ กับข้าวเหย้านี่ค่ะบ่มีผงปรุงรสซอยบ่บ่แซ่บเลยล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าฮ้อนเด้พี่น้องฮ้อนแฮงนี่ค่ะแห้งอยู่กับเตาไฟพี่น้องกับอากาศร้อนๆนะคะ หลังจากนั้นใส่มะเขือพวงลงไปนะคะต้มให้เดือดจักหน่อยนึงค่ะนะคะ เป็นเมนูสไตล์อีสานง่ายๆบ้านๆคือเก่าค่ะ พี่น้องนะคะ สีสันหน้าตาน่ากินมากๆค่ะนะคะ ใส่ผักหลายๆเน้นผักเน้นหยังนะคะ พี่น้องแล้วก็ที่เฮ็ดทั้งเบิดนี้ก็บ่ได้กินแค่มื้อนี้มื้อเดียวนะคะ พี่น้องนะคะ กินเช้าถึงเย็นนะคะ เพราะว่าเฮาขี้คร้านเฮ็ดหลายเทื่อ <laughs> ช้อนฟองออกก่อนค่ะ เมนูอาหารของเหย้าบางเมนูนะคะ พี่น้องก็จะไม่ใช่แบบเป๊ะเวอร์ตามเหมือนเราอยู่ในร้านอาหารบ่แม่นค่ะจะเฮ็ดตามวัตถุดิบที่เฮามีค่ะ พี่น้องนะคะ จากนั้นใส่ใบชะพูลงไปค่ะนะคะต้มใบชะพูในจักหน่อยนึงเพราะมันค่อนข้างที่จะแก่นะคะ พี่น้องเห็นใบชะพูแล้วอยากกินหยังฮู้บ่คะพี่น้องเมี่ยงคำนะคะ แต่ก่อนมาอยู่ใหม่ๆนี่ก็กินบ่เป็นนะพี่น้องนะคะ ว่าใบชะพูบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากก็บ่ฮู้จักมาเฮ็ดกินเพิ่นว่านะคะ แต่ว่าเมี่ยงคำนี่มันของมันหลายอุปกรณ์นะคะ แนวแกล้มแนวกับมันหลายก็เลยบ่ค่อยเฮ็ดนะคะนั่นล่ะพี่น้องหอมหวนๆเลยค่ะ หลังจากนั้นยายจะใส่ชูรสสักนิดนึงค่ะ ผู้กินเพิ่นก็มีนะคะ พี่น้องแต่เหย้านี่ใส่แต่ผงปรุงรสก็โอเคแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าหมู่เขาเจ้ากินนำเขาเจ้ามักผงชูรสใส่ลงไปให้เพิ่นแซ่บเพิ่นนัวค่ะเพิ่นกินฝีมือเฮาเพิ่นก็สิได้ว่าแซ่บนะคะ พี่น้องบ่แม่นว่ากินอิหยังเฮ็ดอิหยังให้กินน้อจางจ่อยลอยบ่มีความนัวจะว่าไปอีกค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ใบหอม ว่าผักอีเลิศนะคะ ใบชะพูว่าแก่แล้วมาเจอใบหอมนี่แก่กว่าเก่าอีกพี่น้องนะคะ เพราะว่าป้าละลิเอาที่มันแก่ๆมันที่มันใบมันตกนะคะ พี่น้องนะคะ เอามานะคะก็คิดเสียดายมันคือเก่านะคะ พี่น้องก็เลยเอามาแกงให้เรากินคือเก่านี่แหละค่ะนะคะ อันไหนเหลืองๆก็ออกหน่อยใส่ลงไป เมนูนี้ไม่ใส่ใบแมงลักด้วยค่ะ เพราะว่ามันสิตีกันกับใบชะพูนะคะ กินมันสิกบกันค่ะนะคะ ใส่ใบหอมลงไป บางคนจะว่าคือคนคักคนแหน่แท้มันสิบ่ย้านผักเปื่อยไก่เละบ่คะพี่น้องนะคะ อยู่นี่เพิ่นบ่มีปัญหานะคะ พี่น้องเรื่องสิเปื่อยหรือสิเละเขาเจ้ามักเปื่อยๆเละๆเพราะว่า แต่ละคนก็ฟันบ่ดีกันนะคะ พี่น้อง เอาล่ะเดี๋ยวยายขออนุญาตชิมรสก่อนบัดนี้ กินนี่คือกินอ่อมบักหอยคิดฮอดอ่อมบักหอยค่ะพี่น้อง ใส่เกลืออีกสักนิดนึงค่ะ นะคะ มันก็นัวอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ามันหั้นนัวบ่หลายยายเป็นคนกินเค็ม ก็เลยใส่เกลือลงไปค่ะนะคะจะใส่น้ำปลาก็ได้อยู่ดอกค่ะ แต่ว่า เราใส่หลายเทื่อแล้วน้ำปลานะคะ เมนูอื่นๆเราก็ใส่น้ำปลาค่ะ เอาละพี่น้อง ส่ำนี้ก็แซ่บเอาอยู่เลยค่ะ ให้ผักใบหอมเปื่อยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงไก่ใส่ใบชะพูนะคะ ใส่ต้นหอมค่ะพี่น้องไปค่ะ ปิดไฟเดี๋ยวยายจะยกออกไปให้เบิ่งหม้องแจ้งๆหม้องบ่ร้อนจ้า แล้วล่ะค่ะ พี่น้องกำลังร้อนๆควนร้อนๆเลยค่ะ แกงไก่ใส่ใบชะพูค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่ต้นหอมไปนำค่ะ แล้วก็ใส่บักเขือพวงไปนำค่ะ เป็นแกงสไตล์อีสานง่ายๆบ้านๆคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ รสชาติจะออกนัวๆนะคะเค็มๆนิดๆค่ะ ไม่มีรสอื่นค่ะพี่น้องนะคะ ก็เป็นรสแบบแกงอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะ ความเด็ดความแซ่บอยู่ที่เครื่องแกงค่ะนะคะตะไคร้พริกแห้งพริกสดมื้อนี้ยายใส่สองพริกค่ะพี่น้องแล้วก็หอมแดงนะคะ กระเทียมสองกีบพอค่ะใส่หลายมันจืดนะคะ พี่น้องนะคะ คั่วพริกให้หอมใส่ไก่ลงไปรวนให้สุกค่ะ พี่น้องเติมน้ำต้มขึ้นใส่ผักค่ะ พี่น้องนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสน้ำปลาร้าค่ะ พี่น้องนะคะชูรสแล้วก็เกลือนะคะส่ำนี้เอาอยู่เลยค่ะแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ใบชะพูลงไปบะเขือพวงค่ะนะคะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมหรือใบหอมนี่ค่ะ พี่น้องนะคะ ส่วนใบหอมกับใบชะพูที่ยาสีเขียวเนี่ยจะนิดนึงค่ะพี่น้องต้มให้เปื่อยเนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็เหนียวนะคะย่านเพื่อนๆผู้อื่นผู้กินนำบ่ได้นะคะ พี่น้องก็เลยเฮ็ดให้มันเปื่อยแหน่นิดนึงค่ะ แต่รวมๆทั้งเบิดมื้อนี้แซ่บค่ะ พี่น้องคุยกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆสดเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมาค่ะ เอาถ้วยเอาซ้ำมาตักไปกินไปอยากค่ะ แกงไก่ใส่ใบชะพูค่ะ พี่น้องหรือว่าผักอีเลิศบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ